สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ทุกคนเลยนะครับ เอฟ ซี ครับที่เห็นในคลิปนี้คือเหรียญหนึ่งบาทครุฑปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ เอฟ ซี ครับ โดยนะครับตั้งแต่ผมทำช่องมานะครับ ผมนะครับได้นำเหรียญหนึ่งบาทครุฑเนี่ยนะครับมาทำคลิปประกาศรับซื้อไปแล้วมากมายนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นในลักษณะเหรียญนะครับที่เป็นแบบหมุนเวียนนะครับ เอฟ ซี แต่ในคลิปนี้ครับ เอฟ ซี จะได้เห็นนะครับ เหรียญที่มีความพิเศษนะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ได้นำมาใช้ในการหมุนเวียน ต้องบอก เอฟ ซี เลยว่าเป็นเหรียญนะครับตัวอย่าง เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนิ่งให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ถ้าเจอนะครับแบบนี้นะครับ อย่านำไปใช้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่ารูปลักษณ์คล้ายๆกันนะครับ เอฟ ซี สังเกตจากภาพนิ่งได้เลยนะครับ ภาพนิ่งนี้ก็คือนะครับ จะมีด้านหน้าและก็ด้านหลังเนาะนะครับ เอาเรามาสังเกตที่ด้านพญาครุฑก่อนนะครับผม ด้านครุฑนี้นะครับ ซ้ายมือ เอฟ ซี สังเกตนะครับ ซ้ายมือเนี่ยจะมีส่วนที่เป็นนะครับ ลายนะครับ ลายเปลวเพลิงนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ ลายเปลวเพลิงกนกเนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ และก็อีกจุดหนึ่งที่ต่างกันก็คือชนิดราคานะครับ จะเป็นชนิดราคา ห้า บาทนะครับผม ตัวหนังสือนะครับคำว่ารัฐบาลไทยนี่นะครับ จะเล็กลงนะครับ และก็พศก็จะต่างกัน พศจะเป็นพศสองพันห้าร้อยสิบห้าครับ น้ำหนักก็จะต่างกันด้วยนะครับ น้ำหนักจะอยู่แค่ประมาณ หกจุดหก กรัมเท่านั้นนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ น้ำหนักจะอยู่ประมาณ เจ็ด กรัมนะครับ เอฟ ซี ครับ เหรียญที่อยู่ในภาพนิ่ง เป็นเหรียญที่นะครับ เป็นเหรียญตัวอย่างไม่ได้นำมาถูกใช้ในการหมุนเวียนนะครับ เอฟ ซี ราคาเล่นกันตามคู่มือสูงมาก ประเมินไว้สูงถึง ห้าแสน บาทนะครับ ถ้าใครเจอนะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับ ถ้าใครเจอนะครับ ย้ำนะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับ เอฟ ซี นะครับ ในราคานะครับ ในราคานะครับ หลักแสนขึ้นไปเลยนะครับ เอฟ ซี ถ้าใครเจอนะครับ หรือมีนะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับ เอฟ ซี ครับผม สังเกตให้ดีนะครับ ด้านล่างจะเขียนคำว่า ห้า บาทนะครับผม เอฟ ซี ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในที่ไปสวัสดีครับ